يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا عليم يا رحمن علمنا القرآن علمنا البيان علمنا التأويل وفقهنا في الدين واجعلنا من عبادك الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وفوق كل ذي علم عليم. อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอความ เมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบแด่ท่านผู้ชมรายการ ดาอีสมาคม ในช่วงย้อนรอยประวัติศาสตร์อิสลาม โดยผมอับดุลรซัก มินยาลา ในนามของสมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรฏูอีนจังหวัดสงขลา โดยท่านนายกฮัมซะห์สายสลัมและคณะกรรมการบริหารสมาคมทุกท่านท่านผู้ทรงคุณวุฒิบรรดาเพื่อนครูที่เคารพทุกท่านครับบรรดาลูกๆหลานๆน้องๆที่อยู่ในศูนย์การเรียนรู้ ที่รักทุกท่าน ผู้ติดตามรับชมรายการ ดาอีสมาคมของทางสมาคมทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์อีกครั้งนึงครับชุกรขอบคุณในความเมตตา ขอบคุณในความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่มีให้กับผม และท่านผู้ชมรายการทุกท่าน เหมือนอย่างเคยครับในช่วงของ ผมตรงนี้นะครับย้อนรอยประวัติศาสตร์อิสลาม ซึ่ง วันนี้ ที่ เทปรายการได้ออกอากาศไป ก็คิดว่า พวกเราทุกท่าน กำลังก้าวเข้าสู่ เดือนที่สอง ตามปฏิทินจันทรคติคือเดือนซอฟาร์ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับวันนี้ ก็อย่างเช่นเคยครับ ขออนุญาตนำทุกท่าน นั่ง time machine ย้อนประวัติศาสตร์ ไปดูเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นวันนี้ เมื่อ พันกว่าปีที่แล้ว เรื่องราว เกร็ดสาระ สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในวันนั้น เพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้กับเราวันนี้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สำคัญนะครับในเดือนซอฟาร์นั่นก็คือ เหตุการณ์ ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำทัพ ไปพิชิตไคบัร สงครามไคบัรซึ่งเกิดขึ้นในปีที่7ฮิจเราะห์ อย่างที่ หนูๆน้องๆลูกๆหลานๆนะครับได้ทำการเรียน ในห้องเรียนปกติ ซึ่งวันนี้นะครับในช่วงรายการตรงนี้ก็จะเป็น เกร็ดสาระ เพื่อเติมเต็มความรู้ เพื่อ เป็น องคาพยพ ขับเคลื่อน วิถีชีวิตขับเคลื่อนความเป็นมุสลิม บนพื้นฐานของประวัติศาสตร์ มุสลิมอิสลามเป็นศาสนา ที่ยืนอยู่บนสันติ ด้วยนามชื่อของคำว่าอิสลามด้วย คำว่าอัสสลามเป็นหนึ่งในนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ด้วยเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สอดคล้องกับ ดำรัส ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบทหนึ่งที่บอกว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีน ซึ่งมีใจความโดยสรุปสั้นๆเป็นภาษาไทยว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้ส่งเจ้าคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเพื่อการอื่นใดนอกจากเพื่อเป็นเมตตา ให้กับ มวลมนุษยชาติทั้งหลาย พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อย่างที่ได้เกริ่นนำไปตะกี้ว่า จะได้นำทุกท่านนั่ง time machine นะครับ แคปซูลย้อนอดีตไปเมื่อ ปีที่7ฮิจเราะห์ นั่นก็คือการพิชิตไคบัร เพราะว่าหลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกลับมาจาก ฮุดัยบียะห์ ตอนนั้นก็ได้รับทราบ นะครับทางท่านนบีเองผมบรรดาอัครสาวกได้รับทราบว่า ชาวยิว นะครับหลังจากที่ท่านฮิจเราะห์มาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฮิจเราะห์มาจากมักกะห์มาสู่มะดีนะห์ ในช่วงต้นๆนะครับของการฮิจเราะห์มาสู่ มหานครมะดีนะห์ตอนนั้น ท่านก็ได้ ปกครองนะครับได้รับการสถาปนาจากบรรดา หัวหน้าชนเผ่าทั้งหลายที่อยู่ในเมืองยัสริบตอนนั้นนะครับซึ่งมาเปลี่ยนนามชื่อภายหลังเป็นมะดีนะตุลมุนาวะเราะห์ และก็ทุกชนเผ่าทุกกลุ่มก็ยอมสวามิภักดิ์ยอมศิโรราบต่ออัลอิสลามต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรวมทั้งชาวยิวกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็ได้โยกย้ายถิ่นฐานนะครับบางส่วนจากในเมืองยัสริบก็ไปอยู่ในเมืองที่ห่างจากมหานครมักกะห์มหานครมะดีนะห์ตอนนั้นสักประมาณ 8-9 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับเรียกว่าชุมชนไคบัร นะครับไคบัร ซึ่งนับตั้งแต่ อัลอิสลามนะครับได้รับการสถาปนาขึ้นมาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับการสถาปนาขึ้นมาเป็นผู้นำณตอนนั้น บรรดากลุ่มชนทั้งหลายก็ อยู่ภายใต้อานัตอยู่ภายใต้การปกครองของอิสลาม แต่หลังจากที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างที่บอกนะครับกลับมาจากฮุดัยบียะห์ ในปีที่7ฮิจเราะห์ปลายปีที่6ปลายเข้าสู่ปีที่7ฮิจเราะห์ ท่านก็ได้รับทราบนะครับได้รับข่าวมาว่าชาวยิวที่ไคบัรเนี่ย เริ่มก่อโหวตเริ่มก่อกบฏนะครับทำการกบฏมีการขัดขืนมีการ ปฏิเสธคำสั่งใช้จากผู้นำนะครับมีการตั้ง กองโจรปล้นสะดม นะครับปล้นสะดม สัตว์เลี้ยงของพี่น้องมุสลิมบ้างนะครับ ปล้นสะดมร้านค้าทั่วๆไปบ้างเริ่มที่จะก่อกบฏขึ้น ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้เกณฑ์กำลังนะครับณตอนนั้นเนี่ยประมาณ 1,500 ถึง 1,600 นายในรายงานบอกว่านะครับพร้อมด้วย ม้าจำนวน200ตัว นะครับก็ได้ ยกทัพ ตอนนั้นนี่นะครับบุกไปยังเมืองไคบัร โดยที่ ไม่ได้มีการส่งม้าเร็วไปบอกล่วงหน้านะครับทำให้ชาวยิวที่ไคบัรเนี่ย ตั้งตัวไม่ทัน นะครับตั้งตัวไม่ทัน พอตั้งตัวไม่ทันปุ๊บนะครับกองกำลังของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ยกไปประมาณ 1,500 ถึง 1,600 คนเนี่ย ก็ทำการยึด นะครับยึดป้อมปราการยึดฐานบัญชาการยึดทั้งหมดนะครับ ในชุมชนไคบัรตรงนั้น แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเหมือนที่บอก อัสสลาม หรือว่าอัลอิสลาม นะครับวะมาอัรซัลนากะอิลลาเราะห์มะตันลิลอาลามีนด้วยเมตตาธรรมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับณตอนนั้นเนี่ย ท่านไม่ได้ไป ทำการอะไรอย่างอื่นนะครับนอกเหนือจาก เป้าหมายหลักก็คือไปกำราบ เท่านั้นเองเมื่อคุมได้ทั้งหมดนะครับ เมื่อคุม เมือง ชุมชนคอยบัรได้เมื่อคุมกลุ่มหัวรุนแรงได้ ท่านก็สั่งให้บรรดาอัครสาวก กระทำต่อชาวยิวที่เมืองคอยบัรตอนนั้น เหมือนกับ การกระทำก่อนหน้า นั่นก็คือไม่มีการลงโทษไม่มีการลงทัณฑ์ ที่โหดร้ายทั้งสิ้น นะครับ ถึงขั้นที่นะครับในรายงานบอกว่า ชาวยิวบางกลุ่มนะครับ ที่มีหัวคิดรุนแรงแนวคิดหัวรุนแรงยังวางแผนนะครับวางแผนที่จะลอบสังหารท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยการ วางยานะครับใส่ยาพิษลงไปในอาหารแต่ท้ายที่สุดนะครับด้วยการปกป้องดูแลจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ให้กับท่านนบีมุฮัมมัดและก็ด้วย มุอญิซะฮ์ในตัวของท่านนบีมุฮัมมัดและบรรดาอัครสาวกที่ดูแลในตอนนั้น ท่านนบีก็ทราบบรรดาอัครสาวกก็ทราบนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วบทลงโทษสำหรับการกระทำในครั้งนั้นท่านนบีก็ลงโทษแค่ผู้กระทำไม่กี่คนที่สมคบคิดกันวางแผนตรงนี้ โอเคครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย อย่างที่ได้เกริ่นนำไว้ในตอนแรกว่า ประวัติศาสตร์นะครับประวัติศาสตร์มันสอนอะไรเราหลายๆอย่าง นะครับในมุมของคำว่าสงคราม ทุกคนอาจจะมองภาพ ความเลวร้าย การสูญเสีย หลายสิ่งหลายอย่างสูญเสียสรรพกำลังสูญเสียกำลังพลสูญเสียทางธรรมชาติสูญเสียทาง อำนาจทางเศรษฐกิจอำนาจการปกครอง แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายครับด้วยเมตตาธรรมของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งนั้น นะครับทำให้ในรายงานบอกว่า มีบางกลุ่มจากชาวยิว เห็นการกระทำเห็นแบบอย่าง เห็น การปฏิบัติต่อชาวยิวต่อกลุ่มกบฏ เห็นไหมครับนี่คืออีกมุมหนึ่งที่ทางรายการนะครับโดยทางสมาคม พยายามที่จะถอดบทเรียน มองในอีกมุมหนึ่งมองในมุมกลับ360องศาสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งในสงครามมันยังมีมิติดีๆมันยังมีภาพดีๆเกิดขึ้นเพียงแต่ การสื่อสารบางครั้งถูกปิดในส่วนตรงนั้นการทำความเข้าใจในคำว่าสงครามเราไม่ไปมอง สงครามบนพื้นฐานของอิสลามครับ สงครามทั่วไปที่เกิดขึ้นวันนี้การก่อวอร์ดในกลุ่มประเทศตะวันตก ที่ ชนกลุ่มน้อย นะครับชนกลุ่มน้อยก่อวอร์ดประท้วงรัฐบาลกลางประท้วงผู้มีอำนาจแต่ท้ายที่สุดก็ถูกกำราบโดยวิธีการ อันน่ารังเกียจบางครั้งผมขออนุญาตใช้คำอย่างนี้ แต่วันนี้ ผมนำทุกท่านมามองคำว่าสงครามนะครับไคบัรก็เป็นสงครามหนึ่งที่ท่านนบีกระทำ แต่นะครับผมขออนุญาตใช้คำตรงนี้นะครับแต่ขยายความตรงนี้เพิ่มเติมว่า ในสงคราม นะครับในความเลวร้ายมันยังมีความดีอยู่ครับ เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมพยายามที่จะถอดมาตรงนี้นั่นก็คือคำว่าอัสสลาม อัสสลามสันติภาพ สันติสุข การอยู่ร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งสังคมบ้านเราวันนี้สังคมพหุวัฒนธรรมไงครับ สังคมที่มีวัฒนธรรมหลากหลาย สังคมที่มีวัฒนธรรมหลากหลายอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เหมือนเหตุการณ์ที่ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำให้เราเห็นในคอยบัตในปีที่7ฮิจเราะห์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พวกเราเองนะครับมุสลิม ผู้รักสันติ ผู้อยู่บนสันติ เราต้องมามองย้อนกลับมาดูตัวเราวันนี้ พวกเราวันนี้ การเจอกันของพวกเรานะครับในอีกมิติหนึ่งในภาควิชาหนึ่งก็คือภาควิชา อัคลาก ก็จะมีการสอน เริ่มต้นการทักทาย สำหรับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายด้วยการกล่าวอัสสลามุอะลัยกุม คือการขอสันติสุขจงมีแด่ท่าน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับภาคอัคลาก มาบูรณาการร่วมกันกับประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์สอนอะไรเราสอนอัคลากให้กับเรา อัคลากมีอะไรการทักทายด้วยการให้สลาม ผู้ให้สลามผมให้สลามกับทุกท่าน ผู้ที่ได้ยินสลามวาญิบ จะต้องรับสลามจะต้องตอบสลาม เห็นไหมล่ะครับนี่คือมิติความสวยงามเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ไหนที่มีอยู่ในสงคราม นี่คืออันอิสลามครับ นี่คืออันอิสลามศาสนาที่ครอบคลุมศาสนาที่ อยู่บนพื้นฐานของสันติ ในการละหมาดเช่นเดียวกันเห็นไหมครับเราเริ่มต้นด้วยตักบีรอัลลอฮุอักบัรแต่การจบของเราด้วยการกล่าว อัสสลามุอะลัยกุมเห็นไหมฮะไปทางขวาไปทางซ้าย นั่นคือการโปรยสลาม อย่างเช่นหะดีษบทหนึ่งที่กล่าวถึงเรื่องการให้สลามเห็นไหมครับท่านนบีบอกว่าอัฟชุสสลาม อัฟชุสสลามคำว่าอัฟชูก็คือโปรย โปรยเห็นไหมครับ จงโปรยสลามจงแจกสลามเจอใครก็ให้สลาม การให้สลามให้กับคนที่รู้จักและไม่รู้จัก เห็นไหมครับสังคมบ้านเราวันนี้ บางครั้งเราอาจทักทายกันแค่ให้สลามกับคนที่เรารู้จัก ผมขออนุญาต มาแตะในภาคอัคลากตรงนี้บนพื้นฐานของประวัติศาสตร์เห็นไหมครับ อัฟชุสสลามท่านนบีบอก แต่ด้วยความเป็นมุสลิมด้วยความเป็นพวกเราวันนี้บางครั้งเรา ลืมไงฮะ เราจะใช้สลาม เราได้ยินการให้สลาม เราก็จะนึกถึงบรรดากลุ่มตับลีก หรืออีกกลุ่มหนึ่งที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือนึกถึงบรรดากลุ่มคนที่มาใช้คำว่ามาขอซอดาเกาะห์ ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอับชุสสลามจงโปรยสลาม ร่วมกันขอผมขอท่านขอใครที่ไหนขอต่างทุกพื้นที่ขอสลามขอความสันติขอสลามขอความสันติ แล้วทุก พื้นดิน ทุกมุมในพื้นพิภพนี้ก็จะมีแต่สลาม พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนี่คือประวัติศาสตร์ สงคราม ที่ทุกคนพอเอ่ยสงครามทุกคนก็จะมองแต่ด้านลบทุกคนก็จะมองแต่ความเลวร้ายความโหดร้ายการฆ่าฟันการแย่งชิงอำนาจการหลายๆอย่างแต่เห็นไหมครับ วันนี้ ในนามของสมาคมของเราพยายามที่จะ ไปหาเกร็ดความรู้ถอดบทเรียนในมุมดีๆเห็นไหมครับ ในมุมดีๆซึ่งนี่ คือเจตนารมณ์ของอัลอิสลาม เหมือนที่ผมบอกไปในตอนแรกไงครับหนึ่งในพระนามอันมหาบริสุทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งใน99พระนามมหาบริสุทธิ์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีคำว่าอัสสลาม เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เห็นไหมครับ ทางเราเองทางผมเองทางรายการดาอีสมาคมโดยสมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรฏูอีนจังหวัดสงขลาโดยท่านนายกฮัมซะห์สายสลามทางกรรมการบริหารสมาคมผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน เรามามองมุมกลับ เรามา change เรามาปรับเปลี่ยนวิสัยทัศน์ปรับการมองประวัติศาสตร์ เห็นไหมครับ ในความเลวร้ายของสงครามคอยบัตเห็นไหมขึ้นด้วยสงคราม ในความเลวร้ายมันยังมีความดีอยู่ครับ เหมือนดังคำที่บอกว่า ในทุกเรื่องราวทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหรียญมันจะมีสองด้านเห็นไหมครับ เหรียญมันจะมีสองด้าน คือวันนี้ถ้าเรายังยืนหยัดอยู่ บนอัตตาของตัวเอง นะครับ เหมือนกับเลขไงครับ ผมอยู่คนละฝั่งกับท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ย ถ้าตรงกลางระหว่างผมกับท่าน ผมมองจากฝั่งผมนี่ เขียนยังไงก็เป็นเลข6นะครับท่านนึกภาพตามนะครับเขียนเลข6ผมมองฝั่งผมนี่ยังไงก็เป็นเลข6แต่ท่านมองจากฝั่งตรงข้ามท่านบอกว่านี่คือเลข9ไงครับ มันไม่ใช่6มันคือ9ผมก็ยืนยันในความเป็นตัวตนของผมว่านี่คือ6ท่านบอกมันไม่ใช่มันคือ9โดยที่เราไม่ลดลงมาบ้างไม่ยกระดับให้มัน ไม่จูนสัญญาณให้มันตรงกันไงครับ ถ้าพูดเรื่องจูนสัญญาณท่านเห็นไหมครับเดี๋ยวนี้นี่เห็นไหมวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีเครื่องส่งนะครับที่ส่งไอ้พวก Wi-Fi พวกสัญญาณอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ เขาไประดับ 5G เลยฮะเห็นไหมฮะพอไป 5G ปุ๊บโทรศัพท์ที่เราใช้อยู่เครื่องรับของเราเนี่ย เราก็ต้องอัปเกรดของเราขึ้นไปเพื่อรับสัญญาณ 5G ไงฮะ เรายังใช้โทรศัพท์รุ่นเดิมอยู่มันไม่ตรงกันไงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเห็นไหมครับวันนี้นะครับเรา เราอยู่ร่วมกันในสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับสังคมพหุวัฒนธรรมวัฒนธรรมที่มีความหลากหลายเป็นความสวยงามครับ นะครับเหมือนคำที่นักวิชาการบางท่านใช้เห็นไหมครับ ในใจกันนี่นะครับถ้ามีดอกไม้อยู่ชนิดเดียวหรือสีเดียวมันไม่มีความสวยงามเลยครับมองใช้สายตาเรามองแวบเดียวเราก็เบื่อแล้วแต่ถ้าในแจกันมีครับมีดอกไม้หลากชนิดนานาพันธุ์หลากสีมันก็จะมีความสวยงามนี่คือสังคมไงครับ นี่คือสังคมบนพื้นฐานของประวัติศาสตร์อิสลาม ก็เหมือนอย่าง เช่นเคยทุกครั้งนะครับ ในช่วงท้ายนี้ขออนุญาตฝาก ท่านผู้ชมรายการนะครับบรรดาหนูๆบรรดาลูกๆหลานๆที่กำลังติดตามชมรายการทุกท่านอยู่นะครับช่วยกันสะกิด นะครับสะกิดปะหน่อยนะสะกิดอายะหน่อยว่าช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่งต่อความดีของเรานะครับในนามของสมาคมครูสอนศาสนาอิสลามภาคฟัรฏูอีนจังหวัดสงขลาที่ได้ให้โอกาสกับผมอับดุลรอซักมินยาลาได้มานั่งตรงนี้นะครับอันดับแรกก็เพื่อเตือนสติตัวเอง นะครับเตือนตัวผมเองและก็เตือนทุกท่านบนพื้นฐานของอัดดีนุนนะซีฮะห์ การเตือนกันครับเรามาเตือนกันเราใช้เวลาตรงนี้เราใช้สื่อโซเชียลตรงนี้เพื่อเตือนกันนะครับผมไม่ได้มีความรู้มากไปกว่าท่านผู้ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับขอบคุณในข้อเสนอแนะนะครับและน้อมรับทุกข้อเสนอแนะที่ท่านผู้ติดตามรับชมรายการนะครับได้เสนอแนะผ่านทาง inbox มาบ้างผ่านส่วนตัวมาที่ผมบ้างผ่านไปทางแอดมินบ้างผ่านไปทางท่านนายกบ้างซึ่งปัจจุบันนี้อัลฮัมดุลิลละห์ครับทุกแพลตฟอร์ม ในอินเทอร์เน็ตนะครับทางสมาคมได้ทำการนะครับใช้สื่อที่มีอยู่ทั้งหมดเพื่อการอัดดะวะห์อัลอิสลามียะห์ จนกว่าจะได้พบกันใหม่ครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์